กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขมิ้นชันตรา BG นะฮะปวดท้องนะฮะแสบกระเพาะนะจุกเสียดแน่นเฟ้อกระเพาะอักเสบนะฮะรวมถึงกรดไหลย้อนวันนี้นะฮะคุณผู้ชมทานง่ายๆเลยด้วยขมิ้นชันตรา
ครับ
BG นะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่แล้วครับ
สารสกัดเนี่ย ไม่ใช่สารสกัดที่บดผงอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะบดผงหมายความว่ามีทั้งเปลือกมีทั้งเนื้อขมิ้นแต่ตัวนี้เนี่ยเขาเอาเปลือกออกนะฮะเหลือแต่เนื้อขมิ้นอย่างเดียว
อืม อือฮึ ครับ
และใช้นวัตกรรมของเขาเนี่ยนะฮะสกัดออกมาเป็นขมิ้นชันตรา BG วันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นหลักร้อยครับ
โปรโมชั่นวันนี้ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลด้วยกันนะฮะ 1 กระปุกปกติราคา 290 บาท แต่วันนี้นะฮะโปรโมชั่นพิเศษซื้อเยอะแต่จ่ายน้อย 5 กระปุกเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ สนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ เบอร์นี้เลย 0957184624 ครับ 0957184624 นะครับ หรือที่มุมขวาหน้าจอ LINE แอดนะฮะโค้ชสุขภาพดีก็สแกน QR Code พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเกี่ยวกับขมิ้นชันตรา BG ได้เลยนะครับ
นะคะเอามาต่อเลยค่ะ
เราก็ยังโดนขุดอย่างต่อเนื่องนะฮะเรื่องของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์เองแล้วก็หลังจากที่คุณเบลล่าออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเลิกลากันไปสถานะลดเหลือแค่พี่น้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดมันก็มีภาพว่าสรุปแล้วน้องหมาคือใครใครถ่ายรูปน้องหมากับผู้หญิงคนที่เกี่ยวข้องก็คือคุณพลอยสรุปแล้วคนที่ถ่ายรูปให้คุณพลอยคือใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะเฉลยแล้วนะเจ้าของน้องหมาที่เล่นกับพลอยเนี่ยพลอย ภัทรากรเนี่ยใครโยงเป็นของเวียก็มีเงิบกันเป็นแถวเลยนะครับก็ยังโดนขุดคุยแล้วก็ลากโยงใส่เรื่องราวของความรักอย่างต่อเนื่องเลยกับการปิดฉากลงของคู่รักซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่ารานีไม่จบจริงๆนะฮะ สำหรับนักแสดงสาวอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงคือคุณพลอย ภัทรากรแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาเคลียร์ไปแล้วว่าไม่ได้เป็นมือที่3ของใครแน่นอนแต่ดูเหมือนชาวเน็ตจะไม่ยอมนะฮะปักใจเชื่อกับเรื่องนี้ยังเดินหน้าขุดคุยเรื่องราวจับโน่นจับนี่จับนี่จับนั่นโยงไปโยงมาใส่ร้ายสาวพลอยกันแบบไม่หยุดยั้งเลยทีเดียว
ค่ะ
ตัวอย่างหนึ่งที่ถูกแชร์กันว่อนเลยตอนนี้ก็คือคลิปที่สาวพลอยในกำลังเล่นกับน้องหมาน้องหมาบีเกิล2ตัวในห้องนอนที่ออสเตรเลียในระหว่างเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ซึ่งชาวเน็ตก็จับโยงแล้วก็มองว่าน้องเนี่ย น้องก็คือน้องหมาเนี่ยนะครับหน้าตาเหมือนกับน้องหมาของหนุ่มเวียไม่ผิดเพี้ยนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วเป็นหมาของคุณเวียหรือเปล่า
ค่ะ
จนทำให้นะฮะโมนิก้าเพื่อนสาวคนสนิทของสาวพลอยที่ไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันต้องออกโรงช่วยเคลียร์ชี้แจงยืนยันแบบนี้ว่าทุกภาพที่เห็นที่บอกว่าสาวพลอยเล่นกับน้องหมาเนี่ยนะฮะเธอเป็นคนลั่นชัตเตอร์ให้ด้วยตัวเองและน้องหมา2ตัวที่เป็นประเด็นก็เป็นน้องหมาของเธอไม่ใช่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์อย่างแน่นอนนะฮะสรุปว่าหมาบีเกิล2ตัวนั้นเป็นของโมนิก้าเพื่อนสนิทของสาวพลอย
ค่ะ
ภัทรากรนั่นเองนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ คุณส้มณัฐวราเองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้ไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้ยังออกมาช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ใจให้กับสาวพลอยด้วยว่า เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่มีอะไรในกอไผ่อย่างแน่นอนจ้า
ค่ะนะคะ
ขุดคุยกันเก่งเนาะ
เออ ค่ะ
น่าจะจบกันได้แล้วแต่ทำไม คุณเวียยังไม่ออกมาพูดสักทีนะคุณแม่
ผมพูดไม่ได้สิคะเดี๋ยวเป็นเรื่อง
อ้าวเบลล่ายังพูดได้เลย
<laughs> เบลล่าได้ไปเกือบล้านก็พูดได้สิเอ้ย เออได้ไปเกือบล้าน
ที่ไปงานนั้นเหรอ
800,000
อืม
ไอ้มึงพูดไหมล่ะ <laughs> เออ
เออ
ได้ไปเกือบล้านเป็นกูก็พูด
เออแต่ฝ่ายชายทำไมถึงยังไม่พูด
<laughs> เขาอยู่เมืองไทยหรือเปล่า
ตอนนี้ไทย
ไม่ใช่เขาถ่ายอะไรไอ้นี่อยู่เหรอ
จบกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอเขาไม่อยากพูดมั้งขี้เกียจจะพูดแล้วมั้ง
เออกลับมาแล้ว เออ
ฉันรู้อะไรมาเยอะแต่ฉันก็พูดยังกูยังพูดไม่ได้เลยเออ
ล่ะ เออ
นะคะ
แน่จริงก็จิ้มเลย
จิ้มเลย เอาต่อเรื่องจะขายที่แล้วเนี่ยคนโทรมาเต็มหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะ อุ๊ย ร้อนเงินเหรอ
ฮะ
ร้อนเงินเหรอ
ไม่ได้ร้อนเงิน
อ่า
ร้อนกี
ร้อนกี่นะฮะเอาไปดูคุณน้ำปิดท้ายวันนี้คุณน้ำรพีภัทรดีกว่าหลั่งน้ำตาครับจำใจขายควายสุดรัก2
<laughs>
ล้านบาทนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหนี่คือ
แพงมากค่ะ
<laughs> ล่าสุดนี่นะฮะคุณน้ำรพีภัทรแทบเข่าทรุดเลยไม่ต้องจำใจจากควายตัวหนึ่งที่รักมากชื่อว่าเจ้าเพลินอายุเพียง 7-8 เดือนเท่านั้นเป็นควายที่เฉลียวฉลาดมากเหลือเกินรูปร่างก็สวยสง่ามีราศีหลังจากเคยลั่นวาจาตั้งราคาขายสูงถึง2 ล้านบาทโดยคิดว่า2 ล้านบาทนี้คงไม่มีใครมาซื้อแน่นอนกับควายตัวนี้นะฮะ
คือตั้งลอยๆไว้อะคงไม่มีใครกล้าซื้อ
แต่ ปรากฏว่ามีคนใจถึงนะฮะสู้เลย2 ล้านบาทเพื่อรับเจ้าเพลินไปดูแล
ว้าย
กระทั่งถึงเวลาส่งมอบควายเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเนี่ยแหละ เหมือนเราแบบรักอะไรมากๆจะต้องจากกันแล้วอ่ะเออ
เออเนาะ
คนเราการชีวิตหนึ่งก็ไม่จากไปก็ต้องจากตายอ่ะ
เราต้องเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆอะ
เออ
เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดอะ
อืมก็เขาทุ่มเขาใช้ชีวิตแบบชาวนาชาวไร่แล้วไง
อยู่นครนายก
เออแล้วก็คือ
เด็กนครนายกน้ำเนี่ย
เขามีฟาร์มไก่มีฟาร์มไก่เลี้ยงไก่ชนไก่
อันนั้นลูกน้ำใช่ไหม
เออราคาแพงๆทั้งนั้นแล้วเขาทำวงทำบล็อกเนี่ยถือว่าดีมากแล้วเขามีพื้นที่ดินเนี่ยบางคนไปพูดอย่างนี้บอกว่าคุณน้ำและพี่พันธ์ไม่เล่นโอ้ไปอยู่ต่างจังหวัดตรงไหนตกอับคุณไปดูก่อนนะคุณไปดูที่ดินเขาก่อนนะ
อ๋อ บายเขาเป็นเด็กนครนายกค่ะ
ไปดูที่ดินเขาก่อนนะเออ
เขาเป็นเด็กนครนายกค่ะแล้วก็ เขากลับบ้านที่นครนายกเขาบ่อยค่ะน้ำเนี่ยถ้าเกิดใครดูอยู่สมัยดัชช่งดัชชี่จะรู้น้ำนี่เขาเป็นเด็กนครนายกเขาจะกลับบ้านบ่อยแล้วเขาขับมอเตอร์ไซค์อยู่แถวนั้น
เออ อือฮึ ครับ อืม
เขาเป็นคนรักบ้านเกิดอะค่ะเขา
อืมและธรรมชาติด้วยบ้านนาท้องนา
รักธรรมชาติเขารักบ้านเกิดแต่ถ้ามีละครก็มาเล่นมีละครน้ำก็มาเล่นนะคะแล้วก็
มันก็ไม่ได้ไกลกัน
นครนายกพี่บอกเลยตอนนี้ที่แพงนะคะ
ครับ
ที่แพงนะคะที่นครนายกเนี่ย
เออแล้วใครพูดว่าคุณน้ำและพี่พัฒน์ตกอับไปดูวอล์กเขาหรือไปดูจริงๆว่าพื้นที่ดินที่เขามีอยู่อ่ะ
ความว่าคำว่าจนกับรวยเนี่ยดูภายนอกไม่รู้นะคะพี่บอกเลย
อ่า ครับ อืม
พี่บอกเลยนะคะ บางคนแต่งตัวแบรนด์เนมเห็นมันขับรถซุปเปอร์คาร์หรูหราหมาเห่า
อืม หรู
ไม่ใช่นะคะมันเป็นเด็กขายนะคะ
ๆอืม
ที่เราไปเห็นไปชื่นชมไปกดไลค์พวกมันเนี่ยที่มันแต่งตัวมีกล้ามแต่งตัวสาวสวยเซ็กซี่แล้วกินแต่อาหารแต่เราไม่เคยเห็นมันทำงานหากินอะไรเลยอ่ะ
อืม อืม
กินแต่อาหารต่างประเทศไปอยู่แต่อยู่ภูเก็ตอยู่นู่นอยู่นี่
อืม อืม
คุณกล้าถามไหมโทษนะคะทำอาชีพอะไรคะทำไมชีวิตดีดีคุณกล้าเข้าไปถามไหมคะ
อืม
พวกนี้ส่วนใหญ่ขายตัวค่ะ
อืม
ที่พี่เต๋าเห็นมาส่วนใหญ่คือเด็กขายหมดค่ะ
อืม
ส่วนคนที่รวยจริงๆที่พี่เต๋ารู้จักมาทั้งหมดเพราะพี่เต๋ามาจากข่าวสังคม
อืม
พวกนี้เขาไม่ลงอะไรเลยค่ะ
ครับ
ทำงานขับรถไปดูนู่นดูนี่อยู่โรงงาน
อืม ใช้ชีวิตสมถะ
ใช้ชีวิตธรรมดากินของข้างทางนี่คือคนรวยค่ะ
อ่า ครับที่ไม่อวดรวย
นี่คือคนรวยที่เขาไม่อวดรวยค่ะ
อ่าฮะ
เขาจะไม่มีรูปไปเที่ยวต่างประเทศและไม่มีที่มาที่ไปแล้วก็อยู่ๆก็มีคนถ่ายรูปให้แล้วก็ไม่รู้ใครถ่ายรูปให้
อืม
อยู่ๆก็แบบว่ามีเบนซ์บ้างล่ะมีพอสมาผูกโบให้แต่งานการทำอะไรไม่มี
อืมบางคนเพิ่ง20
แต่คนไทยชอบบูชาคนลักษณะอย่างนี้
เออแต่บางคนเพิ่ง20เอง20 ต้นต้น
บางคนอายุ 19มึงขับพอร์ชบางคนอายุ20มึงขับเบนซ์สปอร์ต
เออ อ่า
คือพอสืบไปสืบมาให้เพื่อนถามไปถามมาอ๋ออีนี่มันขายมันมีผัวเลี้ยงอยู่สิงคโปร์อ๋อไอ้นี่มันขายมีเกย์แก่เลี้ยงอยู่รถก็ไม่ใช่รถมันชื่อเป็นของเกย์
อืม อืม อืม
นั่นแหละค่ะของจริงคือขายตัวค่ะ
อืม
ส่วนคนที่เขารวยจริงพี่ไม่เคยเห็นเขาอวดเลยค่ะ
ครับ
ไม่เคยเห็นเขาอวดเลย ทำแต่งาน ไม่ลงด้วย
คน ถ้าคนที่รวยจริงๆหรือว่าเป็นมหาเศรษฐีนี่โอ้
แล้วถ่ายรูปอินสตาแกรมลงแทบไม่เป็นด้วย
เออ
ส่วนใหญ่จะลงว่าวันนี้วันจันทร์
อ่าไม่ส่วนใหญ่
<laughs> วันนี้วันอังคาร
แม่คนที่รวยจริงๆอะเขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นกันนะ
ไม่ละเล่น
เออ
วันนี้วันจันทร์
เออ
วันนี้วันอังคาร
อ่า
วันพุธสีเขียววันอังคารสีชมพู
อ่า อ่า
<laughs> มันจะลงอยู่อย่างเงี้ยคนรวย
อ่า
คนไม่รวยเนี่ยจะอวดหมดเลยจะอุ้ยดูขับเบนซ์ให้เห็นรถเบนซ์นะขับให้เห็นนะใส่โรเล็กนะนู่นนี่นั่นแต่คนไทยบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะคะบูชา
อืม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  อืม
กดไลค์อุ้ยรวยรวยรวยแล้วเป็นยังไงคนเจอคนพวกนี้ต้มมากี่รายแล้วล่ะ
อืม อืม ก็โดนหลอก
ต้มมากี่รายแล้วล่ะ
เขาเรียกว่าทำงานเป็นมิตร
มิตรอะไรคะ
อืมมิตรภาพ มิตรภาพ
<laughs> ยังไงวะทำงานเป็นมิตรภาพ
<laughs> ไม่จริงๆเขาบอกว่าเนี่ยทำงานเป็นมิตรนะมิตรอะไรมิตรฉาชีพไง
ฮะ นั่นแหละเขาหลอกเรากินอาหารโอ้กินอาหารอิตาเลียนตอนเช้ากินอิตาเลียน
เออ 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 เออ
ตอนบ่ายไปกินโจ๊กที่ฮ่องกง
อืม
เฮ้ยมันทำอาชีพอะไรวะอ๋อขายตัว
อืม อืม
ทั้งหญิงทั้งชาย
อืม
เล่นแต่ฟิตเนสเอาแต่ฟิตเนสฟิตเนสแล้ว
อืมยังไม่เห็นมุมทำงานเลยเนาะ
มึงไม่เห็นมึงทำมาหากินอะไรเลยอ่ะ
เออ
โอ้ไม่เคยเห็นมึงทำมาหากินอะไรเลยอ่ะ เอ้ามึงทำงานอะไรอ่ะ ขับเป็นไปนู่นไปนี่ถือนั่นถือนี่เอาเงินมากอด
เออ
ฉันเคยเจอนะคะเอาเงินมากองอย่างเงี้ยแล้วถ่ายรูปอ่ะ ดิฉันก็ดูอุ้ยอายุแค่20กว่า
อืม
โอ้เอาเงินมากองขนาดนี้แล้วถ่ายรูป
อืม
หลังจากนั้น3 เดือน inbox มาหากู
อืม
พี่เต๋าผมขอยืมเงินหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยตายแล้วแล้วเงินที่กองไว้ไปไหนอ่ะ
กูก็ไม่รู้งงมากเลยอะ
อืม กระดาษหรือเปล่า
ฮะ
กระดาษหรือเปล่า
กาโม
อืม
คือแบบคุณผู้ชมเข้าใจไหมอะ
อืม
คุณผู้ชมต้องเคยเจอถ้าทุกคนเล่นอินสตาแกรมอ่ะจะเคยเห็นบ่อยๆอ่ะ
อืม
หน้าตาดีมีกล้าม
อืม
ไม่มีอาชีพไม่มีอะไรทั้งสิ้นอยู่ต่างประเทศบ้างอยู่ภูเก็ตบ้าง
อืม
อยู่เชียงใหม่บ้างอยู่สถานที่ท่องเที่ยวหมดเลยแต่ไม่เคยทำมาหากินแต่มีเงิน
อืม อืม
ให้ตีไว้เลยนะคะว่าขายตัวค่ะ
อืมโอเคนะครับแต่คุณน้ำเขาใช้ชีวิตแบบว่าเป็นคนรวยจริงๆแต่ว่าใช้
เขาสมถะ เขาสมถะ
สมถะ
เขาสมถะ พี่เต๋ารู้จักคนคนหนึ่งนะคะเป็นคุณหมอ
อืม
คนนี้รวยมากนะคะ เวลาถ่ายรูปถ่ายไงรู้ไหมคะ
อือฮึ
อุ้มลูก
อืม
อุ้มลูก
อืม
เขาอุ้มลูกนะคะอุ้มแต่ลูกเล่นกับลูก ไม่เคยถ่ายว่าตัวเองมีรถอะไรเลยทั้งที่ตัวเองมีประมาณ 3-4 คัน
ครับ
มีทั้งพอชมีทั้งอะไรเขาไม่เคยถ่ายรูป
ซูเปอร์คาร์หมดเลย
เขาไม่เคยถ่ายค่ะ
เออ
อุ้มลูกอยู่ริมทะเลกับลูก
อืม
ถ่ายรูปกับเมีย
มันเป็นความสุขอ่ะ
ไปนั่งกินสุกี้กับลูกกับเมียเก่า
เออ
นี่คือคนรวยจริง
อืม
ๆนี่คือคนรวยจริงๆแล้วคนที่เขารวยอีกคนนึง ออกกำลังกายอยู่ในบ้านไม่ได้ไปฟิตเนสด้วยนะออกกำลังกายในบ้าน
อ่า อ่า
สอนหนังสือลูก
อืม
แล้วก็ ไปเดินตลาดทั่วไป
อืม
ตลาดทั่วไปเลยที่ตลาดที่พวกเราเดินเนี่ยเดินทั่วไป
อืม อืม
โอ้โหมีเงินไม่รู้กี่ร้อยล้าน
อืม
นี่คือคนรวยค่ะ
อืม
นี่คือคนรวยเขาไม่เคยถ่ายรูปรถเขาลงเลยว่าเขาขับรถอะไรเขาใช้รถยี่ห้ออะไรเขาไม่เคยถ่ายเลย
อืม
เราเห็นเองว่าคนเขารวย
อืม
เราถึงได้รู้ว่าเนี่ยรวยจริง
เราต้องรวยคนเราเนี่ยถ้ามันจะรวยมันต้องรวยแบบผ้าคีริ้วห่อทองอย่าไปรวยแต่เปลือกนอกไม่ได้เออเพราะสังคมมันเป็นค่านิยมด้วยแหละแม่ถ้าพูดถึงค่านิยมอ่ะอืม
ใช่ ถูกต้อง แล้ว คนเด็กวัยรุ่นจะชอบอุ้ยรวยอย่างนี้รวยรวยจริงนะรวยกดไลค์กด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 แต่หารู้ไหมว่าเขาประกอบอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
อืมอืม อืม แล้วก็ทำงานเป็นมิตร
คนที่ถ่ายให้เขาคือเสี่ยคนที่ถ่ายให้เขาคือเกย์
เออ เออ
ถ่ายให้เขาหมด
ทำงานเป็นมิตร
มิจฉาชีพ
<laughs> ไม่ฉาชีพ
พี่เห็นมาหมดแล้วค่ะ
ครับ
ใน IG ฉันนี่มีคนรวยเยอะนะคะฉันสังเกตมาหลายคนแล้วคนรวยจริงๆขับซุปเปอร์คาร์
อ่า อ่า
3-4 คัน น้องรู้ไหมมันทำอะไรมันมามันนั่งส่องแต่พระ
<laughs> โอ้ยพับแพงนะ
ส่องพระ
เออ
เลี้ยงลูก
อืม
อุ้มลูกลูกร้องไห้
อืม
นี่คือมีเงินไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะเลี้ยงลูกอุ้มลูกลูกร้องไห้
อืม
ไปนั่งกินสุกี้กับลูกกับเมียนี่คือคนรวย
อืม
และไอ้พวกที่เป็นอย่างเงี้ยพี่เต๋าก็มีเห็นไม่ทำงานอะไรอายุ20โอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนรถเดี๋ยวเปลี่ยนรถเดี๋ยวเปลี่ยนรถเดี๋ยวเปลี่ยนนาฬิกาเป็นนาฬิกา
อืม อืม
สุดท้าย inbox มาขอยืมเงินกู
อืม
งงไหม
งง
งงค่ะนะคะ
งงเลย
อ่ะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณนะไม่ใช่พักสิจบแล้วเนาะเวลาหมดแล้วนะคะด่าจนเพลินนะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
หมดแล้ว วันนี้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะจุกเสียดแน่นเฟ้อแสบกระเพาะกระเพาะอักเสบหรือว่าคุณเป็นกรดไหลย้อนขมิ้นชันตราบีจีช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันครับ1กระปุกปกติราคา290 บาทวันนี้คุณซื้อ5กระปุกเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับสนใจเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับ0957184624 หรือที่มุมขวาหน้าจอ LINE แอดโค้ชสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยกับขมิ้นชันตราบีจีครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ